ปีฉลู สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ดวงการเงินนะคะ มีการเงินที่โดดเด่นเงินเข้ามาเยอะค่ะ การงานนะคะในส่วนของปีฉลูค่ะ ดวงการงานเปิด มีผู้ใหญ่สนับสนุนผลักดันให้หน้าที่การงานคุณก้าวไกลขึ้น มีโอกาสดีๆมากมายนะคะ ความรักมั่งเลยค่ะ คนโสดนะคะจะได้พบเนื้อคู่ต่างวัยนะคะ ในช่วงต้นปี ดูดีๆอาจจะสูงวัยหรือว่าเด็กกว่าก็ได้นะครับ คนที่มีคู่นะคะสำหรับปีฉลูค่ะ ช่วงนี้หวานมากจนคนอิจฉาอย่าได้แคร์ค่ะนะคะ เพราะต้องบอกว่าคุณเองดวงความรักถือว่าดี สุขภาพปีฉลูค่ะ ระวังเรื่องการปวดช่วงคอบ่าไหล่นั่นเองนะคะ อาจจะมีโอกาสเป็นออฟฟิศซินโดรมค่ะนะคะ มาถึงโชคลาภของปีฉลูในปี หกสี่ นะคะ มีดวงเสี่ยงโชคแต่ได้ครั้งละน้อยๆนะคะ อย่าเยอะค่ะ เพราะว่าโชคใหญ่ไม่มีวี่แววต้องบอกว่าปีฉลูเนี่ยค่ะเป็นอีกหนึ่งปีที่มีความโชคดีนะคะ มาถึงคนเกิด